เอ้านี่มันป่าดิบชื้นชัดๆ เรามาเดินป่าแล้วเนี่ย หรือว่าหลงอยู่ในป่า โอ้ไม่ใช่นี่มันเมือง เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลกับร้อยอย่างหรูนี่ไงแบงค์ร้อย ไปเลยเดี๋ยวหาอะไรกินในเซ็นทรัลกัน แต่ไม่บอกนะว่าสาขาไหนแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ยอ๋อเจ้าของห้างเหรอสวัสดีครับ โอเคไป หาอะไรกินกัน มาเลย เดี๋ยวมาดูซิว่าร้อยอย่างหรูวันนี้จะพามากินอะไร เจอสะดุดกับร้านนี้ Mister Lobster ชื่อร้าน Mister Lobster สายหอยห้ามพลาดอะไรเนี่ยห้าสิบเก้าบาท หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมนูอะไรเนี่ย ห้าสิบเก้าบาท double เบอร์เกอร์ไก่ ข้าว double เบอร์เกอร์ไก่ จัดเลยดีกว่า ห้าสิบเก้าบาท โอ้ สบายมาก ร้อยหนึ่งเหลือๆเลยเนี่ย ไปหาที่นั่งกัน อันนี้เป็นร้านอะไรนะ Mister Lobster ไม่เคยกินเลยนะเนี่ยร้านเนี่ย อ้าว เมนูมาแล้ว Mister Lobster มาดูกันว่า เอาเมนูกลับหัว โอ้ยด้านเมื่อกี้ถูกแล้วไง โอเค ด้านนี้ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าร้านนี้เขามีอะไรน่ากินกันบ้าง แต่ว่าเราก็สั่งอันเมื่อกี้แหละนะ มีข้าวหน้าเนื้อวากิวย่าง ว้าว น่ากินมากเลย แต่ว่าอันที่เรากินก็จะต้องเป็นอันนี้ ข้าว double เบอร์เกอร์ไก่โอเค เดี๋ยวบอกพนักงานก่อน เอานี้แหละ ระหว่างรอ ระหว่างรอ double เบอร์เกอร์ไก่ เรามาดูเมนูอีกทีหนึ่ง service charge ร้านนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ จ้า Mister Lobster เอ่อ เหมือนว่าจะเน้น lobster แต่ตั้งแต่เปิดเมนูมาเหมือนเราจะยังไม่เห็น lobster เลยนะเนี่ย มียำแซลมอน crispy แซลมอน แซลมอน ball super bowl มีเฟรนช์ฟรายอะไรต่างๆเนี่ย เยอะแยะเลย ไหนดูซิมีอะไรน่ากินบ้าง มีผัดเผ็ดยำซีฟู้ด อาหารก็ออกแนวแนวแบบอาหารฝรั่ง อาหารไทยมีหลายแนวนะ มีข้าวญี่ปุ่นข้าวสามสี มียำซีฟู้ด ผัดแกงมัสมั่น ข้าวผัดกะเพรา โอ้โห คือเรียกว่ามากันแบบชอบอาหารคนละแนวก็มากินด้วยกันได้โอ้ยนี่เนื้อน่ากินมากเลย ดูสิ เนื้อกับเกล็ดเกลือ ข้าวหน้าไก่ย่าง Chicken Rice อันนี้ แปดสิบห้า โอ้ ได้อยู่นะเนี่ย ข้าวหน้าไก่ย่างจิ้มแจ่ว แล้วก็นี่ไงเจอ lobster แล้วเมื่อกี้ อันนี้เนื้อวากิว ว้าว เนื้อวากิวย่างสเต็ก โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ ดูสิ แต่ว่าตังค์ไม่พอไม่เป็นไร นี่ไงข้าวหน้าเนื้อ ยู เอส แล้วก็แซลมอน มีแซลมอนด้วย โอ้ แซลมอน แล้วก็มีอาหารเซ็ต สองร้อยกว่าบาทนะ สองร้อยห้าสิบประมาณ พาสต้า แล้วก็อะไรเนี่ย มีหลายอย่างเลย เมนูพาสต้าแล้วก็ lobster นี่ไงเจอแล้ว lobster เมื่อกี้เห็น lobster อบชีสผักขมอบชีสเนี่ยขา lobster lobster อบชีสค่อยเป็นชื่อร้าน Mister Lobster หน่อย Buffalo Wing ปีกไก่ แล้วก็ Twin Wing ปีกคู่ มีซอสสไตล์ต่างๆมากมาย Roll นี่โอ้ยมีเป็นแซนด์วิชด้วย เป็นแบบ club sandwich original lobster roll มันเป็นยังไงเนี่ย น่าลองจัง อ้าวข้าวเรามาแล้ววาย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 เกือบหก ข้าวมาแล้วจ้า เดี๋ยวมากินข้าวกัน โอเค เก็บเมนูไปเลย มาได้แล้ว ข้าวอะไรนะ เบอร์เกอร์ไก่ เบอร์เกอร์ก็จะต้องไม่ใช่เบอร์เกอร์ ใช่เบอร์เกอร์ไหมอ่านั่นแหละ เบอร์เกอร์ไก่ ข้าว กับไก่สับนั่นแหละอ้าวช้อนมา เดี๋ยวมาลองกินกันเลย ร้านนี้ไม่เคยกินเพิ่งจะเคยเจอด้วย เออมาจัดการกันเลย ก็จะเป็นไก่สับสองชิ้นใหญ่ๆกับข้าวเต็มๆชาม นี่แล้วก็ที่เด็ดของร้านนี้คือซอสมะเขือเทศของเป็นซอสไฮนะ เป็นซอส ยู เอส เราเนี่ยชอบมากเลยซอสไฮ ยู เอส เนี่ยมันอร่อย อันนี้เป็นความชอบเรียกว่าเราชอบอ่ะอ่าซอสไฮที่ made in ยู เอส เนี่ยมันจะอร่อยนะ มันจะรสชาติไม่เหมือนซอสไฮที่ผลิตในในไทยจะคนละรสกัน ก็บางคนอาจจะชอบแบบผลิตในไทยมากกว่าก็ได้ แต่ว่าเราชอบรสอันเนี้ย มันอร่อยมันจะเป็นออกเปรี้ยวแล้วก็มีหวานใส่ลงไปเลย มากินกัน เดี๋ยวกิน speed speed ข้าวก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่น ดูสิ ไม่รู้จะเรียกว่าร้านแนวไหนเนี่ย มีเห็ดหอมด้วยข้าวญี่ปุ่นไก่สับ แต่ก็มีเมนูที่เป็นข้าวกะเพราด้วย ก็แปลกดี ไม่ค่อยเจอร้านแนวแนวนี้เท่าไหร่ อ่ะกินไป อ่ะให้ดูผัก มีผักด้วย เมื่อกี้เห็ดหอมใช่ไหม แล้วก็นี้บรอกโคลีเสี้ยวชิ้น อ่ะจัดเลย กินผักซะหน่อยงับ อ่ะมาต่อกัน ถือว่าอิ่มนะ เนี่ยดูสิ กินตั้งหลายคำแล้วยังยังเยอะอยู่เลยอ่ะ เนี่ยเมนูห้าสิบเก้าบาท แล้วก็บวกแวตแปดเปอร์เซ็นต์เนาะ ไม่รู้ว่าตอนจ่ายตังค์เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวรอตอนจ่ายตังค์เอาเติมซอสซะหน่อย ชอบ ชอบซอส Heinz ยู เอส อร่อยดี แต่ก็ไม่รู้มันเข้ากันไหมข้าวญี่ปุ่นกับซอสมะเขือ แต่ก็ก็อร่อยนะ คือตอนกินก็อร่อยอ่ะ อ่าให้ดูนี่ ความนุ่มของไก่ย่าง ไก่สับย่างนี่อร่อยมาก ไม่รู้ว่าร้านนี้มีหลายสาขาหรือเปล่านะ อาจจะลองไปหาดูแล้วกัน ชื่อก็ตรงตัวเลยแหละ มิสเตอร์ Lobster อาจจะหมดแล้ว ตอนหน้าถ้าอยากให้ร้อยอย่างหรูพาไปกินอะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะ จะหมดแล้ว กลิ่นแอบเหมือนไข่เจียวหมูสับ ตอนกินเมนูเนี้ย ตอนกินจานเนี้ย กินแล้วรู้สึกว่าอยากกินไข่เจียวหมูสับ ไม่รู้ทำไม คงอาจจะเพราะว่ามันย่างมาแล้วก็มีกลิ่นของซอสมะเขือเทศมั้ง อ่า จะหมดละ ต้องกินให้เกลี้ยงนะ ไม่ต้องสงสารชาวนาสงสารเรานี่แหละ จ่ายไปแล้วต้องกินให้เกลี้ยงให้หมด โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน นี่ไงแบงค์ร้อยของเรา ไป จ่ายตังค์เลย ก็สรุปเป็น ห้าสิบเก้า บาทรวมแวตแล้วเป็น หกสิบสาม บาทกว่าๆ หกสิบสาม บาทกว่าๆ นี่ไงได้ตังค์ทอนมาแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อย จบภารกิจของร้อยอย่างหรูในวันนี้ ตอนหน้าอยากกินอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลย สำหรับตอนนี้ก็ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ไปละ